มาฝึกงานที่ MSC
มาฝึกงานที่ MSC
มาฝึกงานที่ MSC
มาฝึกงานที่ MSC ได้อะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อคิดคณิตสอนนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับ มาฝึกงานที่นี่ผมได้รับประสบการณ์เยอะมากเลย ไปดูงานพี่เขาก็แนะนำการใช้โปรแกรมของเขานะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่พี่ในทีมนะครับ
สวัสดีค่ะ แพมนะคะ ชุติรัตน์บุตรวงศ์มาจากมหาลัยรังสิตตำแหน่ง software tester ค่ะ ก็ได้ทักษะการทำงานจากพี่ๆในทีม แล้วก็ได้เรียนรู้การเข้าสังคม หรือว่าการพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆในทีมที่คอย support คอยให้คำปรึกษา
สวัสดีครับ เปรมนะครับณัฐกมลมโนสัจจารักษ์ครับ
สวัสดีครับก๊อฟณัฐพลสำราญจิตครับ
พวกเราสองคนนะครับมาจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ
ตำแหน่ง Full Stack Developer ครับ
สิ่งที่ได้จากการฝึกงานนะครับก็คือทักษะเนาะในการที่จะ develop ในส่วนของระบบขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนำไปใช้งานจริงนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนในทีมนะครับที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ support ในเรื่องต่างๆ
สวัสดีครับ ผมสตังค์ณัฐรัตน์หวังใจดีจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผมตำแหน่ง Full Stack Developer ครับผม
สวัสดีครับ ผมเตชินเวจิรพงษ์พันธ์ครับ ตำแหน่ง Application Developer ครับ งานที่นี่ผมได้เรียนรู้เครื่องมือใหม่ในการทำงาน การทำงานเป็นทีม แล้วก็พี่ๆใจดีมากเลยครับทำงานเป็นแบบพี่น้องกันเลยครับ
ได้ตั้งแต่ความรู้ที่เป็น Soft Power แล้วก็ Hard Code เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยสื่อสารที่ผมได้มีทำการไปสื่อสารกับลูกค้าด้าน Requirement ทำ BA และในขณะเดียวกันผมก็มีการใช้ภาษา Soft Power อย่างเช่นการคุยภาษาอังกฤษที่เป็นการคุยภาษาต่างชาติกับลูกค้าต่างชาติครับผม ก็อยากจะขอบคุณทางMetro System มากนะครับ ที่ทำให้พวกผมสองคนได้มาฝึกงานด้วยกัน ได้ว่าจะได้เจอทั้งพี่ๆที่ทำงานและหรือว่าหัวหน้าที่ใจดี หรือว่ากระทั่งพี่ๆที่จัดหาพวกผมมาทำงานที่นี่เช่นกันครับผมขอบคุณครับ